รถซิ่ง เก้าสิบ เค อาร์ เอส เอส อี เค อาร์ เอส พี Serpico เอส เอส Serpico เอส เอส Victor M Victor เอส อี Victor Victor S Victor
ไอ้ปาริส
เค อาร์ ครับ
โอเคยังเข้าไป ไอ้คันนี้เลยคันนี้เลยเดินทางมาแดน
แดง
ไปลงกลุ่มเลยรถครอบครัว เฮ้ยออกไอ้ปาริสเอาหน้าโผล่มาดิ
โหดครับ เสื้อเบิร์ก
พี่เอามือออกเอาถ่ายรูปก่อน
เสื้อเบิร์กครับเสื้อเบิร์ก เบิร์กครับ
เอาไว้ลงกลุ่ม มีใครให้หนักกว่านี้ไหมครับ
เสื้อเบิร์ก เสื้อเบิร์กครับ แต่มาดูฝาถัง เค ที เอ็มกัน
หรอ
นี่ฝาถัง เคที
เออ
เอ็ม ครับ ถังปาร์ต
กำลังจะไป อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่ตองซ้อนท้ายนี่ไหม
เออ ไม่ทันหรอก
DBS DBS เล็กเมืองนนท์ท่อเดิม DBS
เดิมลงกลึงครับ
DBS DBS เอส อาร์ ซี DBS
เดิมลงกลึงเลยพี่แนท
อืม
เยอะที่ร้านเดิมอ่ะเยอะทำแต่ง
เดิมลงงานเลย